คุณหรือเปล่าคะที่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะรวย แล้วคุณก็ลองมาหมดทุกวิถีทาง แต่ทำไมก็ยังไม่รวยสักที ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ การลดรายจ่าย การเก็บเงิน หรือแม้กระทั่งการลงทุน แต่พอเอาเข้าจริงๆ นั่นเป็นเพราะคุณยังมีนิสัยบางอย่างที่เป็นนิสัยผลิตความจนนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรวย คุณจะต้องเลิกนิสัยผลิตความจน ซึ่งวันนี้นิสัยเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ครูเก๋มีมาฝากทุกคนนะคะ ข้อที่ 1 คุณเริ่มออมเงินช้าเกินไป หลายคนกว่าจะรู้ตัวก็อายุมากแล้ว ซึ่งตอนนั้นความรับผิดชอบมันก็จะมีเยอะมากขึ้น หากตอนนี้คุณรู้ คุณเริ่มในการออมเงิน มันจะทำให้คุณมีเวลาในการสะสมเงินได้อย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าที่ผ่านมายังไม่ได้เริ่มออม ทุกวันนี้คุณสามารถเริ่มได้เลย และก็เริ่มในวันนี้ได้เลยค่ะ มีมากออมมาก มีน้อยออมน้อย เอาให้คุณสามารถที่จะมีนิสัยในการออมก่อน ยังไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนนะคะ จำไว้ว่านิสัยสำคัญกว่าจำนวน ข้อที่ 2 นิสัยผลิตความจนอีกอันหนึ่งก็คือ คุณสนุกกับการใช้จ่ายมากกว่าการหารายได้ นั่นไม่พอนะคะ บางครั้งคุณยังใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เขาเรียกว่าเป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือย หลายคนก็จะมีวิธีหมุนเงินที่ดีมันก็ดีไปค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีรายจ่ายฉุกเฉิน และคุณหมุนเงินไม่ทัน จำเป็นจะต้องไปกู้หนี้ยืมสิน นั่นแหละค่ะ ปัญหามันจะเกิดขึ้นตามมาแล้วก็พอกหางหมูไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าอันไหนเป็นรายจ่ายจำเป็น อันไหนเป็นรายจ่ายที่มันเป็นของมันต้องมีการซื้อของตามกระแส แต่ไม่ได้จำเป็นจริงๆ มันก็จะเป็นการสุรุ่ยสุร่าย และทำให้มีปัญหาการเงินตามมาค่ะ ข้อที่ 3 คุณจะต้องเลิกสนใจความสุขเบื้องหน้ามากกว่าอนาคตที่มั่นคง การที่คุณมองข้ามการวางแผนการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำประกัน การเกษียณ การเก็บออมเงิน การลงทุน ทุกสิ่งอย่างเหล่านี้คนรวยเขาทำทั้งสิ้นนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของภาษี คนรวยทุกคนรู้วิธีการบริหารจัดการเงิน และเขารู้วิธีให้เงินทำงาน ดังนั้นเขาจะไม่พลาดเรื่องนี้เป็นอันขาด คุณเองก็ควรจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องสนใจความสุขในอนาคตของคุณ และความสุขในวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดถึงความมั่นคงเอาไว้ให้มาก อย่าใช้จ่ายเงินสิ้นเปลืองจนในที่สุดลำบากในอนาคตค่ะ ข้อที่ 4 นิสัยที่ผลิตความจนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นคนขี้เกียจวางแผนค่าใช้จ่าย คุณไม่เคยเลยที่จะเขียนรายรับรายจ่าย คุณไม่เคยรู้เลยว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนคุณมีอะไรบ้าง เอาจริงๆ บางทีมันครอบคลุมไปถึงเรื่องของการใช้เงิน เพราะว่าบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ค่าใช้จ่ายประจำวัน หรือค่าเทอมลูก ค่าประกัน อื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้พูดถึง นี่คุณเป็นคนมีค่านะคะ แต่บังเอิญว่าไม่ใช่มีค่าแบบมีคุณค่า เป็นมีค่าแบบมีค่าใช้จ่ายขนาดนั้น ดังนั้นค่ะ คุณจะไม่วางแผนการเงินไม่ได้ คุณจะต้องมีการเขียน มีการบันทึกรายรับรายจ่าย และวางแผนการเงินของคุณให้ดีค่ะ นิสัยพาจนข้อที่ 5 นั่นก็คือคุณไม่ชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการจริงๆ คนส่วนใหญ่อยากได้นั่นได้นี่ แต่จริงๆแล้วเขาลืมคิดไปว่าสิ่งเหล่านั้นบางคนไม่จำเป็นต้องมีสิ่งนั้นเขาก็สามารถอยู่ได้ แต่เอาจริงๆไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนั้นได้ เชื่อไหมคะ จากการสำรวจเขาพบว่า 5 ปีแรกหลังจากการเรียนจบของทุกคน มักจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตค่ะ เหมือนใช้ตอบโจทย์ชีวิตของตัวเอง และหลังจากนั้นอีก 5 ปีถัดมา เขาถึงได้เริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ชีวิตเขาต้องการอะไร และเรื่องการวางแผนการเงินสำคัญแค่ไหน มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ชีวิตโคตรเหนื่อยแล้วค่ะ ดังนั้นถ้าคุณรู้เร็ว รีบจัดการบริหารจัดการเงินของคุณให้ดีนะคะ ปิดท้ายด้วยนิสัยผลิตความจนข้อที่ 6 นั่นคือคนที่เป็นหนี้แล้วก็เมินเฉยเรื่องหนี้ค่ะ เราไม่ได้ห้ามให้คุณเป็นหนี้ คุณเป็นหนี้ได้ เพราะว่าหลายๆคนก็สามารถที่จะมีบ้านมีรถ มีสิ่งอำนวยความสะดวกได้จากการเป็นหนี้ แต่ว่าเป็นหนี้แล้วจะต้องไม่เมินเฉย คุณจะต้องวางแผนที่จะใช้หนี้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นหนี้สะสมดอกเบี้ยมันมากเลยนะคะ เพราะหากคุณมองข้าม อย่าคิดแค่จะเอาตัวรอดไปวันๆ ไม่งั้นคุณจะเจอกับสภาวะลำบากตอนแก่ เพราะว่าเงินที่เหลือคุณก็จะต้องเอาไปใช้หนี้ นอกจากนั้นดอกเบี้ยที่มันพอกพูนขึ้นมา แทนที่เงินในส่วนที่จะเอาไปจ่ายดอกเบี้ย คุณจะได้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันก็จะทำให้คุณลำบากมากขึ้น ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณยังมีแรงในการที่จะหาเงินอยู่ คุณเป็นหนี้ คุณก็ต้องยอมรับสภาพหนี้และก็พร้อมที่จะจัดการค่าใช้จ่ายตรงนั้นค่ะ วันนี้ก็เป็น 6 ข้อที่เอามาฝากทุกๆคน ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนรวย อยากเป็นคนมีอิสรภาพทางการเงิน รับรองว่าถ้าคุณเลิกทำนิสัยผลิตความจน มันก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนรวยได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ